สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องผ่านทางช่อง YouTube บองดำอินดี้แล้วก็ทางแฟนเพจ Facebook บองดำอินดี้ทุกคนนะครับผม จำเรียบสู้แม่เอาบองปูนเขมรกัมพูเชียสบายดีพี่น้องทางสปปลาวน้ำครับผมนะ มาอีกเช่นเคยครับผมคลิปนี้ก็จะพาพี่น้อง มา ดูเครื่องเสียงนะอีกเช่นเคยครับผม <laughs> ช่องเครื่องเสียงก็ต้องดูเครื่องเสียงเลยเนาะพี่น้องเนาะครับจะให้ไปดูสาวๆก็คงไม่ใช่ ถ้าสาวๆพี่น้องก็คงจะคิดถึงแต่สาวปลาหมึกนั่นแหละ <laughs> ช่วงนี้ไม่ค่อยมีโอกาสไปทางนู้นก็ อย่าเพิ่งลืมนางแล้วกันครับผมนะฮะไม่ค่อยมีโอกาสได้ไปถ่ายงานฝั่งน้องตาดฝั่งนู้นท่าตูมจอมพระไม่ค่อยมีงานช่วงนี้ก็ต้องกราบขออภัยด้วยนางอาจจะซาซาจากช่องไป ก็นานพอสมควรนะ ไม่ได้ไปหาไม่ได้ไปถ่ายให้พี่น้องได้รับชมกันก็ไม่เป็นไรครับผมจะพาพี่น้องมาที่ บ้านตะฮ้อนะครับตำบลศรีภูมิ อำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์ครับ จะพาทุกท่านไป ชมนะครับ สำนักงาน รถสำนักงานของคุณพ่อบรรจงสาวนะครับ ทำไมต้องมาหาคุณพ่อบรรจงสาวในคลิปนี้ คือ คุณพ่อสั่งตู้เบสชุดใหม่มาลงนะครับ ก็น่าจะหลายใบอยู่ แต่กี่ใบผมยังไม่ทราบเหมือนกันนะครับว่าจะเป็นตู้เบสของค่ายไหนนั้นเดี๋ยวไปชมกันเลยดีกว่าครับผมที่สำนักงาน บรรจงสาวครับ ผมมาถึงแล้วครับมาพร้อมกับสายฝนเลยวันนี้ <laughs> โอ้อะ เราอยู่กันที่สำนักงาน บรรจงซาวนะครับของคุณพ่อบรรจงนะครับอยู่ที่บ้านตาฮ้อนะครับ ไอตำบลศรีขอรตำบลศรีขอรภูมิทางตำบลศรีภูมิ อำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์ครับพี่น้องครับคุณพ่อนี่แกเล่นเครื่องเสียงมานานแล้วพอสมควรนะครับ แต่ก่อนแกจะอยู่ที่ศรียรกานะครับเปิดร้านอาหารแต่ทุกวันนี้แกย้ายมาอยู่ที่บ้านนะครับอยู่นอกหมู่บ้านด้วยฮะเป็นสำนักงานไว้ตู้ลำโพงของแก ก็เยอะพอสมควรนะครับเดี๋ยวผมปัดน้ำฝนให้ดูก่อนนะ ตู้แกเต็มโกดังนะครับ ทีมงานก็มาถึงแล้วล่ะทีมงาน Infinity ครับ Infinity รู้สึกว่าช่วงนี้จะขายดีมากครับพี่น้องอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตดับรถแล้ววิ่ง ไปแล้วกัน ฝนตกครับ เปรประปราน นี่ฮะ สำนักงานของคุณพ่อนะครับ ตู้เก่าโอ้อะไรเต็มเลยนี่ โอ้ ชุดเก่าคุณพ่อยังอยู่เต็มเลยครับพี่น้องครับ แทบจะไม่มีที่เดินแล้ว เนี่ย โอ้สวัสดีเจ๊ ทีมงานบรรลัยซาวก็มาแล้วครับสวัสดีครับผมบรรลัยซาวนะครับ อ๋อจานคิงมาด้วยเหรอ นึกว่ามัวแต่ไปลิฟต์อยู่ เยสวัสดีไอ้กลุ่มคลิปเลย
ไม่ไปเอากลับจ้ะ
สวัสดีไอ้กลุ่มคลิปเลย ฮะ
ทำไมใส่เสื้อกระลึดอ่ะ
อีกลิปที่ไหนโต
เสื้อไม่กลืน
วันนี้ไม่รีบนะ วันนี้ไม่ได้รีบนะคุณพ่อสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้ตู้เยอะแยะแล้วทำไมสั่งมาอีก
มี แปรผันดู
แปรผันดู
ครับผม
แต่ก่อนไม่ค่อยแปรผันบ่
ก็ วันที่เขา meeting อยู่ตรงนี้นะไม่ได้ไปดูหรอก แต่ก็ เวลาเขาเปิดจากนู้นมามันตัวนี้มันจะดังกว่าเขา พอมันมีเสียงมาก็เลยลองดู
ลองดู
ไม่
กี่ใบครับพ่อนี่
แฝด6ใบครับ
6 ใบแฝด
แฝด6 คูณ
ตู้
2
ตู้แฝดครับผมนี่ครับ
ติดมาเลยครับ
นี่ฮะ
ตอนนี้เขากำลังบรรจุกระสุน
เป็นดอกตัวไหนครับพ่อ
New Audio SD 750 N
โอ้นี่ตะปี้สมัยนานี่
ฮะ
ตะปี้สมัยนาเอา
สมัยตั้งแต่นู้นอ่ะ
ตั้งแต่ซีเยรกา
นู่นไห่นู่นไห่
เฮ้ยเด็กนะ เอาวันนี้คนบันเทิงก็มาด้วยครับผม สวัสดีครับคนบันเทิงไม่มีงานบอกวันนี้ หมดแล้ว วันนี้มาทำอะไรมาฟังเสียง
มาฟังมาจอบ
เย้เมียนแทนติดได้ครบยังตู้เบียด
ไหน
เห็นว่าซื้อสั่งมาเพิ่มอีกไม่ใช่เหรอ
ยังรอก่อน เปลี่ยนค่ายเลย
อย่าเพิ่งเปลี่ยนค่ายใช้มันครบ30 ปีก่อน <laughs> อันนี้เป็นรถแห่ของคุณพ่อนะครับ เอาแล้วคุณพ่อจะเอาขึ้นรถแห่บ่ เอ้าหนึ่งยวนแล้วรถแห่บ่ เอาหนึ่งยวนตู้นี่แล้วรถแห่บ่
ด้วย
เทอร์โบแปรผันขึ้นรถแห่
ครับ
อ๋อ จะได้สะดวกคุณพ่อด้วยไม่ต้องยกขึ้นยกไปยกมานะครับ
เดี๋ยวไอ้ พรุ่งนี้ก็สั่งไอ้ Infinity 18181 อีก
181อีก
2 ใบอีก
ยู คุณพ่อจะเหมาเลยนี่ ไม่ให้คนอื่นได้บ้างบ่
ใส่บะบัดลงกาตุ้งเธอโอ้ยเองเฮ้ย
วันนี้มา6 ใบเนาะ6 ใบ
6 คูณ 2ครับ
ไอ้18ไอ้อะไรนะ182ครับ ตอนนี้ทีมงานก็กำลังบรรจุกระสุนให้นะครับ
โอ้ สุดยอด
โอ้ปะเปะปะปรานพลิง
ไอ้ด้วยเขา เห็น ไอ้อาจารย์มิตรเขาบอกว่า เสียงกลางเขา12 คูณ 6 ครับเสียงกลางสถานโลกัน
พ่อจะเอาด้วยไหม
ผมสั่งตมิตรไปแล้วบอกว่าของผมใน12 คูณ 8เป็นรุ่น โลกาพินาศ
<laughs> ไม่เอาโลกันใช่ไหม
ไม่เอาโลกันครับอาจารย์มิตรบอกมันก็ดังกว่าของผมเลยพ่อแต่ค่ายเดียวกัน
เอาโลกาพินาศ
มันเป็นไงของผมมันเป็น
ตั้งชื่อให้ไหม ตั้งชื่อให้ไหม
ครับ
ตั้งเป็นโลกาพินาศ
สนามหน้า
ของอาจารย์ทัพมัน สถานโลกัน
มันยังไม่สะใจ
ใช่มันของผมมันต้อง
มันต้อง โลกาวินาศ
โลกาพินาศ
รู้นะบรัวเอานะ
มันต้องอย่างนี้
อันนี้มาทำอะไรครับเนี่ยมาป้วนเปี้ยนอะไรกับเขานี่
มาเข้าสายครับเข้าหัว
โอ้
ต่อเพจนะครับ
ช่วงนี้ไม่ค่อยมีแรงนะครับ
อันนี้
อ๋อลิดมาเหรอ ฮะไปลิดที่ไหนมาครับ
เฮ้
เฮ้ย เมื่อไม่กี่วันนี้เห็นโพสอะไรแปลกๆ
พ่อเล่นไอ้ตัวนั้นอะเสียงดีนะ เสียงแหลมอะ
ไม่มีอะไรครับความรักมาหมานี่แหละ
ของพีโอ 74 750 เลย
ไม่ธรรมดาแล้วตอนนี้
โอ้หลายครั้ง
รักเมียเขาก็อย่างนี้แหละ
ทั้งหมดเลย
อย่างนี้ต้องฟังเพลงนั้นบ่อยๆลงรักเมียเขาน่ะนะ
โอ้
แต่เสียงมันเนาะ
ว่า750มัน
อ่ะบรรยากาศช่วงนี้ก็จะประมาณนี้ครับให้
74 นะ
ทีมงานเขาบรรจุกระสุนนะครับบรรจุกระสุนเป็นตัว P Audio นะครับ ตั้งแต่สมัยคุณพ่อหนุ่มๆนะครับดอกลำโพงเนี่ยที่แกใช้นะครับ
ไม่วันนี้ต้องโชว์เพลงนั้นเลยนะมลุกโดง
มาลุบโดงด้วยนะพ่อ อิเล็กโทนนะ
ไม่มีสักต้นเลย
เฮ้
เกี่ยวมลุกตลากับบ้านเนี่ย
แต่พวกเราถ้าจะต้องการฟังมรุกดงพวกเราก็ต้อง หิ้วเล็กโทนไปในหมู่บ้านที่นู่นมันมีต้นมะพร้าว
เดี๋ยวรอนะครับรอให้บรรจุกระสุนเสร็จก่อนนะครับวันนี้
ตัวลองดู
เข้ามา
มาเลยครับนี่
มือแบบ
เดี๋ยวครับผม
6 ใบนะครับ6 ใบใบละ2 ดอกนะครับ 18อันนี้18 นิ้วนะครับ
ซ้ายพวกนี้มันต้องเสมอกัน เอาไปเสมอ
อ๋อครับผม
มันจะยืนไหวเอาไปเสีมอ
เด๋ยวแกจะสั่ง
อ๋อคือนี่ซ้ายขวาด้วย
181มาอีก12ใบนะครับ
นี่เขาเพลทนะครับโอ้นี่เขาเพลท
ซ้าย
มงคลซาวไม่ได้ตู้แน่นอนเลยถ้าคุณพ่อสั่งเพิ่มอย่างนี้
ไม่ตกลงกันแล้วว่าเดี๋ยวกลับเอา power
อย่างนี้ไม่ได้
heritage ไปส่งอยู่กรุงเทพเสร็จแล้วขึ้นได้แล้ว
อ๋อ
อารมณ์
ไม่งั้นร้องไห้นี่
นี่ผู้ใหญ่สั่งอีก16 ดอก
โอ้นี่คือไปหา
ฮะ
อันนี้มันกัก
ลำโพง
ก็ผู้ใหญ่แล้วก็รถแห่ที่
นี่ไปหาลำโพง
บาท
เอาโครงรถแห่ของอาจารย์มงคลมาเขาก็สั่งเหมือน
นั้นก็
เท
กัน
12ใช่ครับ
กระ ทุกเอา
12
12 แล้ว
เลย
ดอกเอง
แล้วก็ทำอย่างนี้ไว้เลย
12ใบ
12ใบอู้
ผู้ใหญ่นี่ก็16ใบ
ผู้ใหญ่เอา16ใบด้วยบ่
ว่าอยากเกี่ยวข้าวเสร็จเลยครับ
โอ้คือคลังเตียนให้สกแค่นี้
เอาให้ชนะแต่จงให้
โอ้ไม่ยอมกันเลยบ่
ไม่ผมไม่
ไม่ยอม
โอ้คุณพ่อก็อย่าไปยอมนะคุณพ่อต้องสั่ง24ใบอย่างนั้น
ตอนแรกพ่อแกหลอกทางนี้ว่าหลอกผู้ใหญ่ว่าไม่ได้เอาตู้ Infinity นะแกไม่บอกว่าเอาตู้เจ้าไหน
แกไปแอบสั่งมาตอนไหนไม่รู้
ผู้ใหญ่มาดูนะได้เห็น
ยัง ไม่ถึง2 เดือนเนาะ ประมาณ2 เดือนเนาะ
มันโหตัวไหม
ไม่ บอกเขาแล้วว่า Infinity มาส่งวันนี้ก็เลยเมื่อกี้ตะโกนเรียกเขาแล้ว
เนื้อแกอยู่คงไปนาอยู่
แสดงว่า Infinity จะมาอยู่กับสั่งเยอะแล้วครับพี่น้องครับ
ผมยังไม่ได้ โพสต์ไม่ได้อะไรนะผมยังไม่ได้โพสต์ไม่ได้อะไรว่าอย่างนี้
ครับ
คือเราอยู่เงียบๆก่อนไง
ลองฟังดูก่อนเนาะ ลองฟังเองดูก่อน เดี๋ยวค่อยว่ากันครับ
ลองฟัง
เดี๋ยวค่อยฟังตอนลองเสียงครับผม ให้ทีมงานเขาบรรจุกระสุนให้เสร็จเรียบร้อย
อันนี้นี่ขุมพลังขุมพลัง
ไหนคุมหลังห้ามพลิกเจอ น่ะตัวน่ะ
ขุมพลังขุมพลัง
อันนี้ชุดเก่าของพ่อหมดไหมหมดเลยไหม
ใช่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 
อ๋อบิ๊กแบงใช่ไหม
นี่เป็นของช่างใหญ่
ครับของช่างใหญ่ใช่ใช่นี่
อันนี้ สมัยก่อนขับ21 นิ้วข้างละ6 แท่นเดียว12
ครั้งละ6
ดอก
แท่นเดียว12 ดอก
12 ดอก
อู้
แต่ตอนนี้มันเป็น DIX 10 แล้วแต่ก่อนมันเป็น DIX DRX DRX อะไร ลืมละลืม
ลืม แล้วไอ้แท่นนี้ขับกี่ดอกนี่18 นิ้วนี่
ตอนนี้เป็น DIX 10 แล้วครับเขาทำเป็นระบบ switching ดิจิตอลใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ตอนนี้ก็จะลงอยู่ที่2 โอห์ม
2 โอห์ม ครับผม
ตัวนี้ก็ op amp เต็ม ตัวนี้ก็ op amp เต็ม
ครับผม
มีอยู่
ไหน
12 แท่น
มีอยู่12 แท่นอู้ แสดงว่าชุดเก่าของพ่ออยู่หมดเลยดิเนี่ย
อยู่หมดเพราะว่าพวกนี้มัน ยังไงมัน เขาผลิตมาคนไทยทำก็จริง แต่ว่า พวกชิปพวกอะไรทุกอย่าง มันขึ้นเครื่องบินมาครับ
อ๋อมันขึ้นเครื่องบินมา
ใช่
ของข้างในมันขึ้นเครื่องบินมา
ใช่ใช่ใช่
ไหน พ่อใช้ mix ตัวไหนตอนนี้ mix
มิกมีอยู่4 ตัวดิจิตอลมี2 ตัวแต่ผมแค่ลองตัวนี้เฉยๆก็มันเป็นของยามาฮ่าของนอกเหมือนกัน
โอ้ อ๋อตัวนี้ก็ไปลง ครับผม
เอาไว้ลองเล่นเฉยๆคาราโอเกะ
เอาอันนี้ไว้ลองเล่นเนาะ
นั่นแหละ
อันนี้ชุดเก่าของพ่อหมดเลยได้นี่
ชุดเก่าคือยังไง
ก็ประมาณนี้เดี๋ยวรอฟังเสียงแล้วกัน
เสียง มันต่างกันเยอะ
โอ้พลีแยมมันการมันเงียบเต้จานดีด
14 กุมภาพันธ์วาเลนไทน์ผมก็จะใจฉันมอบแด่เธอ ฝากใจดวงนี้ที่มันละเมอ คิดถึงเธอไม่มีวันลืม กุหลาบที่แดงที่มอบแด่เธอเพื่อไม่มีบทเมื่อยามคุณเหงา ฝากไปกระซิบหัวนมนมนมเบาเบาเอ้ เมื่อยามคนเศร้ามันคงผ่อนคลาย ในวันที่14 กุมภาพันธ์ว่าแล้วจึงทำสักทีจะถือดอกไม้มาไอ้สินั่งคิดไปกับเงานั่งด้วยกันเคยเอาหัวลงตักหนักเพื่อนนั่งนั่งจับใจกันเลยว่าเริ่มแล้วบอกก็สาวดีเป็นบอกว่ายังไงหัวใจเรามีหมอบเลยนะกุหลาบสีแดงกระบอกไอ้ตาย ดวงจิตของพี่สบายดวงจิตของพี่สบายถึงกินกันตายไม่เต็มก็ยอมซ้อมเมื่อไหร่สิ่งดวงเมื่อไหร่สิ่งดวงจงจำผมว่าตายยังปรารถนา ตายยังปรารถนาวันใดก็ตามที่ลงรุม ไม่สิ่งที่มีของก็ต่อไป แม้มันจะไม่ ความหวัง กุหลาบแดงเจ้าเอ๋ยพระเจ้าจงฟัง วันใดก็สั่งเจ้าจงคืนมา ถึงจะบางยอมสั้นมึงเอาแล้วก็มึงมาเจ้าอย่ารอให้กับพ่อส่งคืนไม่นานให้กับพ่อเราคืนนางกระบังผู้ชายส่งคืนนางรอ ส่งคืนนอนางรอ
ลองระบบเรียบร้อยนะครับคุณพ่อเล่นอิเล็กโทนจนไม่อยากหยุดเล่นครับ <laughs>
รู้ได้หนอตีตลาดรถแห่มงคลสาวเนี่ย
ฮะ อะไรนะ
รู้ได้ตีตลาดรถแห่มงคลสาว
ติงอยู่ติงอิเล็กโทนเอาเลี่ยงกับมือแต่เอาเล่นให้ดูหน่อยสิ
มุ่งตีใหม่
เยอะ
ฮัลโหลฮัลโหล 1 2 3 4 សិន។
<laughs> เอากดจะกดมันแต่เอาจะกด สนามแต่ระมงระมังเบน
เจ็บดิ
<laughs> ส่งงานเรียบร้อยเดี๋ยวมาจัดการระบบให้คุณพ่อใหม่อีกรอบหนึ่งครับผม
หน่วย ก็มาที่ผมเราจะแก้
เดี๋ยวสัมภาษณ์คุณพ่อก่อน เป็นยังไงครับเบียดถูกใจไหม
ฮะ โอ้เบสขาวสุดยอดแล้วครับแปรผันมันสุดยอด
จริงไหมพ่อนี่
จริงครับจริงจริงจริง
เราจัดคุณเองเลย
หน่วยเราชัดเลยนะ แต่ว่ามันอยู่ข้างในเนาะมันก็เราก็ยังไม่รู้ว่ามันเป็น
ก็คุณพ่อไม่ยอมให้เอาออกข้างนอก
ไปเด้อ
ไม่ใช่มันผลครับมันผล
<laughs> ถูกใจเนาะ
ก็คือ ถูกใจครับถูกใจเทอร์โบเขาเทอร์โบแปรผัน
ตอนนี้รออะไรอีกรอดอกไม้ ดอกลำโพง
ก็คงจะอย่างนั้นแหละครับรอดอกรอ
ดอกลำโพง
ดอกมันก็ดีครับแต่ว่ามันกรอบเราค่อยเปลี่ยนพวกกระดาษพวกขอบ
มันเก่าแล้วเก่า
เนาะ
แล้วก็ครอสดิจิตอลด้วย
ครับก็คิดว่าอย่างนั้นถ้ารถแห่ไม่มีคลอสดึงดีเลยมันก็ไม่ไหวมันก็ไม่ดังแล้ว
ใช่ครับ ประทับใจเนาะพ่อเนาะ
เบรกเขาแน่นอนครับ
สุดยอด
ไป
พ่อแกบอกว่านั่งดีดนั่งกด
มันเรา
ใกล้ๆแล้ว
ไอ้คนอิเล็กโทรนนักดนตรีเล่นติดกับตู้ก็เลย
กระเตื้อ
มัน เยียดหน่อยเลยอะไรนะบางอย่าง
<laughs>
เอา อิเล็กโทรนผ่านแล้วไมค์ผ่านแล้วครับตอนนี้ยังเหลือ sound นะครับขออนุญาตเช็ค
เรือสาว
sound แป๊บนึง
อ๋อ